กาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา เป็นหนึ่งในจำนวนหลายแสนล้านกาแล็กซีที่กระจายอยู่ทั่วเอกภพ นับตั้งแต่กำเนิดเอกภพขึ้นมา มวลสารที่ถูกหล่อหลอมจนกลายเป็นกาแล็กซีในปัจจุบัน พวกมันมีที่ตั้งต่างกันออกไปกระจายอยู่ทั่วเอกภพ โดยไร้รูปแบบ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้สังเกตเห็นว่าบางกาแล็กซี มีการเคลื่อนตัวสัมพันธ์กันในรูปแบบแปลกๆ ที่อธิบายไม่ได้ ราวกับว่าพวกมันเชื่อมต่อกันด้วยพลังอันกว้างใหญ่ที่มองไม่เห็น เป็นโครงสร้างที่อยู่ในรูปแบบของเส้นใยที่เชื่อมต่อกาแล็กซีเข้าด้วยกัน เป็นโครงข่ายขนาดใหญ่คล้ายหยากใยในรูปแบบที่ซับซ้อน ทอดยาวนับพันล้านปีแสง zogzag มาแล้วค่ะ กาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา เป็นหนึ่งในจำนวนหลายแสนล้านกาแล็กซีที่กระจายอยู่ทั่วเอกภพ ความหลากหลายของพวกมันนั้นน่าทึ่งมาก มีทั้งกาแล็กซีวงแหวนที่มีลักษณะปรากฏคล้ายวงแหวนที่มีดาวกระจาย ซึ่งเป็นลักษณะที่สวยงามและหายาก กาแล็กซีกังหันหรือก้นหอย เป็นประเภทที่พบได้มากที่สุดในเอกภพ กาแล็กซีแอนโดรเมดาเพื่อนบ้านและกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา ก็มีรูปทรงแบบกังหันนี้ นอกจากนั้นยังมีกาแล็กซีโบราณ กาแล็กซีที่ให้กำเนิดดาวฤกษ์รุ่นแรกที่มีความส่องสว่างเหนือสิ่งอื่นใดในเอกภพ เดิมทีนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการวางตัวของกาแล็กซีเหล่านั้นเป็นไปแบบสุ่ม นับตั้งแต่กำเนิดเอกภพขึ้นมา มวลสารที่ถูกหล่อหลอมจนกลายเป็นกาแล็กซีในปัจจุบัน พวกมันมีที่ตั้งต่างกันออกไปกระจายอยู่ทั่วเอกภพ โดยไร้รูปแบบ แต่ต่อมานักวิทยาศาสตร์กลับพบว่า แม้กาแล็กซีเหล่านั้นจะมีความแตกต่าง และมีระยะห่างระหว่างกันมากเพียงใด นักวิทยาศาสตร์ก็ได้สังเกตเห็นว่าบางกาแล็กซี มีการเคลื่อนตัวสัมพันธ์กันในรูปแบบแปลกๆ ที่อธิบายไม่ได้ ราวกับว่าพวกมันเชื่อมต่อกันด้วยพลังอันกว้างใหญ่ที่มองไม่เห็น โดยทั่วไปแล้ว ด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วง กาแล็กซีที่อยู่ภายในระยะไม่กี่ล้านปีแสง มันจะส่งผลกระทบแรงโน้มถ่วงซึ่งกันและกัน ในลักษณะที่คาดเดาได้ แต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตเห็นนั้น มันคือรูปแบบลึกลับ ที่อยู่ไกลเกินกว่าอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงที่มีจะสามารถส่งผลกระทบถึงกันได้ จากการสังเกตและศึกษาเพิ่มเติม นักวิทยาศาสตร์พบว่า กาแล็กซีที่ก่อกันเป็นกลุ่มและเป็นกระจุกขนาดใหญ่ โดยมีพื้นที่ว่างหรือช่องว่างมากมายคั่นอยู่นั้น พวกมันก่อตัวเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงถึงกันในระดับจักรวาล เป็นโครงสร้างใหญ่ที่เรียกว่า cosmic web หรือเส้นใยจักรวาล และพวกมันก็ได้ถือกำเนิดขึ้นหลังบิ๊กแบงไม่นาน และเพื่อที่จะให้เข้าใจปัจจุบันมากขึ้น เราจำต้องย้อนเวลากลับไปตามเส้นทางวิวัฒนาการย้อนหลัง จนถึงจุดเริ่มต้น ในเอกภพยุคแรกเริ่ม การกระจายตัวของสสารดูเหมือนจะสม่ำเสมอ เนื่องจากความแตกต่างของความหนาแน่นยังค่อนข้างน้อย แต่ในบางพื้นที่นั้นก็จะมีความหนาแน่นสูงกว่าบริเวณอื่นอยู่เล็กน้อย พร้อมกับความโน้มถ่วงที่มากกว่า และเมื่อจักรวาลขยายตัวออกไปเรื่อยๆ บริเวณที่มีความโน้มถ่วงมากกว่านี้ มันก็จะค่อยๆดึงสสารเข้าหาตัวเอง จนเมื่อเวลาผ่านไป บริเวณพื้นที่ดังกล่าว ก็จะมีความหนาแน่นของมวลมากพอ ที่จะเริ่มกระบวนการของการสร้างดวงดาว จนวิวัฒนาการมาเป็นโครงสร้างที่ใหญ่อย่างกาแล็กซี และกาแล็กซีขนาดใหญ่นั้น มันก็ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่พวกมันจับกลุ่มกันเพื่อสร้างโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น กาแล็กซีสองสามแห่งมารวมกันเป็นกลุ่มของกาแล็กซี หลังจากนั้นกลุ่มต่างๆก็เริ่มรวมตัวกันเพื่อสร้างกระจุกของกาแล็กซี หรือที่เรียกว่าคลัสเตอร์ และในที่สุดก็กลายเป็นกระจุกกาแล็กซีขนาดใหญ่ เป็นซูเปอร์คลัสเตอร์ ที่อาจจะมีจำนวนกาแล็กซีได้หลายร้อย หรือหลายพันกาแล็กซี และเกาะกลุ่มกันอย่างหนาแน่น แต่ประเด็นก็คือแรงโน้มถ่วงที่เกิดจากมวล หรือสสารปกติที่เราสามารถสังเกตได้นั้น มันไม่เพียงพอที่จะจับกาแล็กซีให้มารวมตัวกัน เป็นกระจุกเช่นนี้ได้ และนั่นก็หมายความว่ามันยังมีสสารลึกลับ ที่คอยสร้างแรงโน้มถ่วงออกมา เพื่อยึดเหนี่ยวกระจุกกาแล็กซีไว้ นักวิทยาศาสตร์เรียกสสารลึกลับที่มองไม่เห็น ที่คอยส่งแรงโน้มถ่วงแบบดึงดูดออกมานี้ว่า สสารมืด และนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าสสารมืดเหล่านี้ได้รวมเข้ากับก๊าซไฮโดรเจน เป็นโครงสร้างที่อยู่ในรูปแบบของเส้นใยที่เชื่อมต่อกาแล็กซีเข้าด้วยกัน เป็นโครงข่ายขนาดใหญ่คล้ายหยากใยในรูปแบบที่ซับซ้อน ทอดยาวนับพันล้านปีแสง โดยเส้นใยแต่ละเส้นจะมาบรรจบกันในจุดที่เรียกว่าโหนด และมีพื้นที่ว่างที่แทบจะว่างเปล่าคั่นอยู่ระหว่างนั้น เส้นใยของจักรวาลเหล่านี้คือกระแสของสสารมืดและก๊าซ โดยจุดที่เรียกว่าโหนดคือบริเวณที่สสารมารวมตัวกันก่อตัวเป็นกาแล็กซีขนาดใหญ่ และด้วยความที่กาแล็กซีแต่ละแห่งนั้นมีขนาดที่เล็กกว่าเส้นใยของมันราวหนึ่งหมื่นเท่า ในสเกลระดับนี้จุดตัดเหล่านั้นจึงปรากฏเป็นจุดสว่างเพียงจุดเดียว แต่นั่นคือจำนวนของดาวฤกษ์ที่มีอยู่หลายแสนล้านดวง ส่วนประกอบของเส้นใยจักรวาลส่วนใหญ่คือสสารมืดที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ แต่กระแสก๊าซไฮโดรเจนที่ไหลเวียนทำให้นักดาราศาสตร์มองเห็นการเรืองแสงของเส้นใยของมันรอบวัตถุที่สว่างไสวอย่างควซาร์ ซึ่งเป็นกาแล็กซีที่มีหลุมดำมวลมหาศาลที่ยังคุกรุ่นภายในแกนกลางของมัน นักดาราศาสตร์สามารถสังเกตใยจักรวาลลึกลับได้โดยตรงครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า โดยใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ของหอดูดาวยุโรปตอนใต้ในประเทศชิลี เพื่อทำการวาดแผนที่แสงจางๆที่ปล่อยออกมาจากก๊าซไฮโดรเจน ซึ่งถูกฉายรังสีโดยควซาร์ของกาแล็กซี ภายในกระจุกกาแล็กซีโบราณที่อยู่ห่างออกไปราว หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านปีแสง ที่มีชื่อว่า เอส เอส เอ ยี่สิบสอง ทีมวิจัยสามารถตรวจจับเส้นใยแต่ละเส้นของก๊าซระหว่างกาแล็กซี ซึ่งครอบคลุมกาแล็กซีอายุน้อยในกระจุกดาวที่เพิ่งก่อตัวใหม่ เส้นใยหลายเส้นขยายออกไปในเอกภพยุคแรกๆอย่างชัดเจน การสังเกตใยจักรวาลทำให้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับก๊าซไฮโดรเจน ที่เกิดขึ้นในเอกภพยุคแรกๆ กลุ่มเมฆก๊าซของไฮโดรเจนมันจะยุบตัวเป็นแผ่น ก่อนจะกลายเป็นเส้นใยพันกันทั่วอวกาศ ในสถานที่บริเวณที่เส้นใยตัดกัน นั่นคือจุดที่กาแล็กซีก่อตัวขึ้น นอกจากนั้นแล้วเส้นใยเหล่านี้ยังคอยกระตุ้นการเติบโตของกาแล็กซี โดยการป้อนกระแสก๊าซอย่างสม่ำเสมอให้กับพวกมัน และเมื่อเวลาผ่านไป สสารมืดซึ่งมีอิทธิพลโน้มถ่วงมหาศาล มันจะค่อยๆสร้างใยวัสดุ เมื่อใดก็ตามที่สสารมืดเพิ่มขึ้น แรงโน้มถ่วงก็จะดึงดูดเข้าไปมากขึ้น แต่ในทางกลับกัน ในกรณีที่มีสสารมืดน้อยกว่า แรงโน้มถ่วงจะอ่อนแอ และวัสดุจะถูกดึงออกมาได้ง่าย นั่นจึงทำให้เกิดผลกระทบที่ควบคุมไม่ได้ หลังจากบริเวณที่มีความหนาแน่นมากกว่า ดูดกลืนทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวอย่างรวดเร็ว และก่อตัวเป็นกาแล็กซี่แล้ว กาแล็กซี่เหล่านี้ก็จะเริ่มดึงดูดกัน บางแห่งก็ชนแล้วรวมตัวกัน เหมือนอย่างในอนาคตอีก สี่พัน ล้านปีข้างหน้า ที่กาแล็กซี่แอนโดรเมดาจะชนและรวมเข้ากับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา กาแล็กซี่ที่อยู่ไม่ใกล้พอที่จะรวมตัวกัน มันก็ไม่ได้หลุดออกไปไหน แต่มันกลับเรียงตัวเป็นใยกาแล็กซี่ที่มีลักษณะคล้ายกับเครือข่ายใยแมงมุมขนาดยักษ์ อยู่กันเป็นกระจุกกาแล็กซี่อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน และทั้งหมดนั้นก็แสดงให้เห็นว่าสสารลึกลับอย่างสสารมืด ที่มีอยู่มากถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสสารและพลังงานทั้งหมดในเอกภพ และมีมากกว่าสสารปกติที่เรามองเห็นได้มากกว่า ห้า เท่านั้น คือตัวขับเคลื่อนโครงสร้างหลักของเอกภพ ทำให้เอกภพของเรามีหน้าตาอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่มนุษย์รู้อะไรเกี่ยวกับสสารมืดน้อยมาก สสารมืดจึงเป็นปริศนาที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของเอกภพ ไม่มีอนุภาคใดที่ฟิสิกส์รู้จักจะสามารถอธิบายพวกมันได้เลย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ zogzag กันด้วยนะคะทุกคน